อันนี้สถานีอวกาศนานาชาติเข้าไทยแล้ว แต่มันเฉียงไปทางภาคเหนือซะเยอะ มุมยก อยู่ที่ 5.6 องศา มุมกวาดอยู่ที่200อยู่ที่300แล้ว น่าจะไกลน่าจะไกล น่าจะไกลไป รอฟังครับรอฟัง ไม่โผล่มาเลย อันนี้เป็นถ่ายทอด Echolink Echolink ก็ยังไม่ได้ยิน แล้วเราจะได้ยินไหมเนี่ย มุมยกอยู่ที่ 6 5.96 จะรอดไหมเนี่ย